สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดเสร็จไปแล้วหนึ่งแถว อันนี้แถวที่สอง แล้วหนึ่งแถว
เหลือสองกระเบื้อง ได้ เหลือสอง เหลือสองกระเบื้อง ได้ กระเบื้อง กระเบื้อง กระเบื้องว่า เดี๋ยวไปตูดเขามาเอง
เอาเลย
เอา
เอา เอามา เอามา ตัวนี้ดี
เหลือสามล่ะ
นะครับ
นั่นอยู่เขาคนปลูกเอง
ออกไปออกมา เดี๋ยวเฝ้าคนมันถือมันบ่ทันดี
เอาลง
จับดีๆ เลย มันถืออีก เลยลงหันจับสองมือไง จับดีๆ จับดีๆ อย่าลืมเนี่ย
เฮ็ด เฮ็ด ยายมีเสียงเว้า เฮ็ด เฮ็ด
โอ้ มันเจ็บ
บ่เจ้า เดี๋ยว นี่ปูนกินน้ำเบิด
บ่ฟ้าวคนเดียวมันมันเป็นหัว ปูอีกก็คือมันคือเฮ็ดดีๆ แล้วเฮ็ดดีๆ หามือไปล้างไปล้าง อาบึทูล่ะ อาบึคูดล่ะ จะไปการปลาบ่เมื่อคืนเบน ฮะ บ่ได้อยู่อะ ได้ปลาไหม บ่ ไปการแถวไหน จับเอาบ่บัดนี้นะ ซุ่มเลยจับเอาบ่ คือเก่งสิโต ผู้ชายจับปลาดุก โตบ่ย่านมันก้างมันทิ่มโตบ่
ใช่ มันปาก
โตบ่ไปจับ โตทากินอย่างเดียวบ่ โอ้ คักเนาะ
มันจะยากตรงประตูเนาะ ท่านทำให้มันพอดี